สวัสดีครับคุณผู้ชม 2 องศาทำมาหากินวันนี้ครับอยู่กับผมเฟรมธนาคารธนาเกียรติพินโยครับสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ว่าทั่วโลกรวมถึงเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงพอสมควรแต่ว่าเจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเข้าไปอีกครับน้ำท่วมฝนตกหนักครับทำให้แพทย์พยาบาลทำงานยากลำบากขึ้นเพราะว่าต้องย้ายผู้ป่วยโควิด -19 หนีน้ำท่วมไปพร้อมๆกันครับ ภาพจากศูนย์ข้อมูลกะเหรี่ยงแสดงให้เห็นถึงบุคลากรทางการแพทย์และอาสาสมัครกำลังย้ายผู้ป่วยเตียงรวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์หนีน้ำครับในเมืองเมียวดีต้องไปอยู่ในที่แห้ง ฝนที่ตกหนักและต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาทำให้ชาวเมียนมาหลายร้อยชีวิตต้องอพยพออกจากบ้านเรือนของตัวเองหนีน้ำท่วมไปอาศัยพักพิงในที่ที่ปลอดภัย จอยซิงฮานหัวหน้ากาชาดสากลประจำเมียนมาเปิดเผยว่าตอนนี้ภาคตะวันออกของเมียนมากำลังเผชิญกับเหตุน้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีและกำลังทำให้สถานการณ์ของผู้ป่วยโควิด -19 ยากลำบากยิ่งกว่าเดิมอีกทั้งการขนย้ายผู้ป่วยไปยังที่ปลอดภัยและการรวมกลุ่มของประชาชนตามศูนย์พักพิงชั่วคราวต่างๆเป็นการเพิ่มระดับความเสี่ยงของการแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศ สถานการณ์โควิด -19 ในเมียนมาเนี่ยตอนนี้เลวร้ายถึงขีดสุดหลังจากทหารยึดอำนาจเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เพราะนอกจากจะมีการรวมกลุ่มประท้วงยังจะเพิ่มโอกาสการติดโควิดด้วยนะครับทหารยังมีการจับกุมแพทย์ไปเป็นจำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจในครั้งนี้ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ที่จะเหลือไว้รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ก็ยิ่งลดน้อยลงไปอีกครับ นอกจากสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมกลับมาที่ประเทศไทยครับที่ตากก็เผชิญกับน้ำท่วมเช่นเดียวกันจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องประกอบกับแม่น้ำเมยเนี่ยมีระดับสูงขึ้นทำให้มีน้ำท่วมหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดตากครับ ฝนที่ยังตกต่อเนื่องยิ่งทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเมยสูงขึ้นจนล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมียวดีประเทศเมียนมาและไหลเข้าท่วมหลายหมู่บ้านในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดระดับน้ำเนี่ยนะครับสูงตั้งแต่1เมตรขึ้นไป โดยเฉพาะพื้นที่แอ่งกระทะริมตลิ่งถูกน้ำท่วมสูงเกือบ3เมตรชาวบ้านกว่า300คนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้ซึ่งอุปสรรคในการช่วยเหลือนอกจากกระแสน้ำที่ไหลแรงแล้วยังพบเศษกิ่งไม้และเศษวัชพืชขวางทางน้ำด้วยทำให้การเดินเรือลำบากขึ้นและการช่วยเหลือชาวบ้านในจุดอันตรายจุดน้ำวนต้องปฏิบัติการด้วยความระมัดระวังอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือนำตัวชาวบ้านที่ติดกลางกระแสน้ำเมยออกมาได้สำเร็จทุกรายพร้อมจัดเวรยามเพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์แม่น้ำเมยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ และจากอิทธิพลของร่องมรสุมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่พัดผ่านประเทศเมียนมารวมถึงตอนบนของประเทศไทยครับทำให้ในวันนี้หลายพื้นที่จะยังคงมีฝนตกหนักโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับต้องระมัดระวังด้วยรวมถึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่พัดปกคลุมประเทศไทยทะเลอันดามันและอ่าวไทยทำให้คลื่นลมทั้งอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นเราไปดูสภาพอากาศโดยรวมวันนี้กันครับ เริ่มกันที่ภาคเหนือครับภาคเหนือวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายและน่านครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครพนมขอนแก่นและอุบลราชธานี ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชัยนาทกาญจนบุรีรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดจันทบุรีและระยองทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง60%ถึง 70% ของพื้นที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พังงาทะเลที่ฝั่งอ่าวไทยและอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรทั้งภาคตะวันออกและภาคใต้ควรระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ครับ จากจำนวนผู้ที่มาเดินตลาดลดลงครับคุณผู้ชมทั่วประเทศไทยเลยเนื่องจากจะเห็นว่าสถานการณ์โควิด -19 นั้นรุนแรงขึ้นและที่สำคัญเราพบคลัสเตอร์ใหม่ๆในตลาดเยอะมากครับผู้ค้าหลายๆแห่งเนี่ยเขาได้รับผลกระทบยอดขายสินค้าก็ลดลงครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเพชรบุรีครับตอนนี้สินค้าต่างๆต้องบอกว่าราคาถูกลงจริงๆแต่ประชาชนหลายคนเนี่ยก็ไม่มีกำลังมาซื้อรวมถึงมาจับจ่ายใช้สอยครับเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณพลอยพันธ์คล่องแคล่วผู้สื่อข่าวของเรารายงานจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
ขอบคุณคุณธนาคารค่ะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ตลาดสดเมืองเพชรบุรีนะคะ โดยอุณหภูมิเช้าวันนี้อยู่ที่ 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดของวันอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26 องศาเซลเซียสนะคะ โดยบรรยากาศเช้าวันนี้ที่ตลาดแห่งนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ เบื้องต้นทีมข่าวศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติได้มีโอกาสลงพื้นที่มาติดตามบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนก็พบว่าไม่คึกคักเท่าที่ควรค่ะ จากการสอบถามนะคะโดยทีมข่าวได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้ค้าจำนวนมากด้วยวิธีแบบมาตรการเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันตัวเองในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเต็มที่ค่ะจากการสอบถามแม่ค้าเนื้อวัวเปิดเผยกับทีมข่าวค่ะว่าแม้ราคาการจำหน่ายเนื้อวัวจะไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยยังขายราคาเดิมที่กิโลกรัมละ240 บาทแต่ผู้ซื้อก็ยังมีจำนวนไม่มากนะคะจากเดิมเคยรับมาขายวันละ50 กิโลกรัมแต่ขณะนี้รับมาเพียงวันละ 20 กิโลกรัมก็ยังขายไม่หมดแม้ว่าจะตั้งขายตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา 5 นาฬิกาถึงช่วงเย็นเบื้องต้นผู้ค้าบอกว่ามาจาก 2 ปัจจัยเหตุผลหลักก็คือเรื่องของโควิด -19 อีกเรื่องคือพบคนตกงานจำนวนมากทำให้สภาพเศรษฐกิจในพื้นที่แย่ลงเช่นเดียวกับผู้ค้าอาหารทะเลที่บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าขณะนี้ยอดขายลดลงอย่างมากนะคะสามารถขายได้เพียงวันละ 25% เท่านั้นเนื่องจากมาตรการปิดร้านอาหารซึ่งลูกค้าของเธอส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารที่มักจะสั่งซื้อเป็นจำนวนหลายกิโลกรัมแต่ปัจจุบันสามารถขายได้เพียงกับลูกค้าขาจรที่ซื้อเป็นจำนวนน้อยเท่านั้นค่ะเมื่อก่อนสามารถขายได้วันละ 20 กิโลกรัมแต่ว่าขณะนี้แม้จะลดจำนวนการสั่งของลงมาเหลือเพียง 10 กิโลกรัมแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาถึง 2 วันจึงจะขายหมดนะคะซึ่งราคาขายก็ขายถูกลงเนื่องจากความต้องการซื้อมีน้อยค่ะ ขณะที่ผู้ค้าร้านผักสดในตลาดก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะว่าราคาผักในแต่ละวันที่รับมาจะไม่คงที่บางชนิดขึ้นบางชนิดลงนะคะยกตัวอย่างกรณีผักที่รับมาจากตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีเช่นมะเขือเทศหัวหอมใหญ่กระเทียมจะมีราคาสูงขึ้นกิโลกรัมละประมาณ 20 บาทค่ะเนื่องจากจังหวัดราชบุรีมีคำสั่งปิดตลาดศรีเมืองภายหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทำให้สินค้าขาดตลาดส่วนผักอื่นๆอย่างมะนาวหรือผักที่หาได้ในจังหวัดอยู่แล้วก็ยังคงขายในราคาเดิมบางวันก็ปรับลดราคาลงเพราะว่าผลผลิตมีจำนวนที่มากกว่าความต้องการนะคะ สำหรับพฤติกรรมการซื้อของประชาชนในพื้นที่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าประชาชนส่วนใหญ่นิยมที่จะซื้อของสดกลับไปประกอบอาหารแทนการซื้ออาหารจากร้านอาหารตามสั่งในช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังคงดำเนินอยู่เพื่อลดการออกจากบ้านนะคะซึ่งวันนี้เองค่ะดิฉันก็ได้มีการซื้อของสดเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อเตรียมกลับไปประกอบอาหารง่ายๆอย่างผัดกระเพราหมูสับค่ะโดยทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะมีราคาเพียง 38 บาทเท่านั้นค่ะเริ่มจากหมูสับนะคะที่นี่นะคะก็มีการขายกิโลกรัมละ 80 บาทค่ะเมื่อซื้อ 2 ขีดก็จะเหลือ 15 บาทนะคะส่วนที่ใบกระเพรานะคะที่นี่ขายแบบเด็ดแล้วค่ะกิโลกรัมละ 60 บาทนะคะ อย่างถุงใหญ่ๆแบบนี้ก็ถุงละ10 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็พริกค่ะที่นี่ขายกิโลกรัมละ130 บาทนะคะ ขอแบ่งซื้อ1ขีดก็จะเหลือถุงละ13 บาทค่ะ โดยปริมาณเท่านี้นะคะ เมื่อนำไปประกอบอาหารก็จะสามารถทำได้แล้วก็สามารถที่ปริมาณที่มากพอสมควรทำให้สามารถรับประทานได้เป็นเวลาหลายมื้อเลยล่ะค่ะ คุณธนาคารคะ
ครับหลายมื้อแต่ว่าอาจจะมื้อเดียวถ้าเกิดว่าหลายคนนะครับคุณพลอยพันธ์อย่าลืมเอามาผัดนะครับผัดแล้วก็มาให้พี่ๆน้องๆกินกันด้วยนะฮะนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดเพชรบุรีครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าตลาดก็ซบเซาไปมากรวมถึงคนเนี่ยเน้นจับจ่ายซื้อของสดมากกว่านะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้นะครับเนื่องจากว่ากำลังจ่ายลดน้อยลงแต่ไปดูอีกกลุ่มหนึ่งครับคุณผู้ชมที่เขาหารายได้เพิ่มรวมถึงตลาดเริ่มมีคนสนใจก็คือเรื่องของไม้ประดับพืชหลายๆชนิดเนี่ยอาจจะโตได้บางฤดูกาลแต่พืชชนิดนี้ครับกล้วยครับเรื่องกล้วยไปเลยสำหรับกล้วยด่างครับเติบโตได้ทุกฤดูกาลจริงๆและตอนนี้กำลังเป็นไม้ประดับที่มาแรงมากนะครับสร้างรายได้ช่วงวิกฤตโควิด -19 ได้ดีมากๆแต่สิ่งที่สำคัญครับใครอยากจะเพาะเลี้ยงกล้วยด่างต้องรู้วิธีการเราไปเรียนรู้พร้อมกันกับคุณพรทิวากันทิยาใจมีรายงานมาฝากครับ
อันนี้คือหน่อฟลอริดานะครับ จากทีนี้ก็อีกประมาณ 2-3 เดือน ผมก็จะขุด แล้วก็ไปใส่กระถางเพื่อขาย เนี่ยอย่างที่เป็นที่ตั้งตรงนู้นนะครับ เนี่ยอีกประมาณไม่เกิน3 เดือน เขาก็จะสูงขึ้นมา แล้วผมก็ขุดขาย 2-3 หมื่นนะครับ
กล้วยด่างถือเป็นหนึ่งในไม้ด่างที่หลายคนให้ความสนใจ เพราะมีสีสันที่สวยแปลกตา มีหน่อที่สมบูรณ์ สามารถปลูกได้ทั้งในพื้นที่กว้างและพื้นที่จำกัดเพราะลำต้นไม่ใหญ่มาก
ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนผู้พันอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ที่นี่ก็จะรวบรวมพันไม้ด่างหายาก กลุ่มไม้ประดับที่กำลังมาแรงในยุคนี้ค่ะ และที่เห็นนี่ก็คือกล้วยแดงอินโดด่าง ต้นที่มีราคาแพงที่สุดในสวนนี้ค่ะ
พันเอกณรงค์ขวัญอยู่เย็นหรือผู้พันหมู เจ้าของสวนผู้พันที่ส่วนตัวชอบต้นไม้อยู่แล้ว จึงสะสมด้วยความชอบมาเป็นเวลากว่า 10 ปี ตั้งแต่ตอนที่ไม้ด่างยังไม่เป็นที่นิยมแบบทุกวันนี้ และไม่ได้เลือกเก็บแค่ไม้ราคาสูงเท่านั้น ยังมีการเก็บสะสมไม้ด่างทุกชนิด รวมถึงไม้มงคลต่างๆ บนเนื้อที่บ้านสวน 200 ตารางวาแห่งนี้ค่ะ
เหมือนกล้วยด่างเนี่ยก็ซื้อมาตั้งแต่สมัยที่ถูกสมัยประมาณ 1,000 บาท เมื่อประมาณปีก่อนปี 63ก็ซื้อแล้วก็ปลูกมาเรื่อยๆครับ จากต้นละ 1,000 ก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนระดับนี้ก็เป็น เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ตอนนี้ มันด่างมาจาก พันธุกรรมมันน่ะ อาจจะกลายมาจากเขียวที่เขาอาจจะปัดเนื้อเยื่อหรือว่าอะไรเขาเนี่ยครับมีหน่อมาแล้ว
เจ้าของสวนยังบอกถึงวิธีขยายพันธุ์กล้วยด่าง โดยให้เลือกต้นกล้วยด่างที่มีรากแน่นสมบูรณ์ เมื่อได้มาแล้วให้แช่น้ำ แช่ยากันรา และเร่งรากฟื้นฟูต้นกล้วยก่อนลงปลูกในกระถางหรือลงดิน เมื่อปลูกต้นกล้วยลงดินแล้ว สังเกตการแทงยอดใหม่ หากใบมีอาการเหี่ยวเฉา ให้ตัดต้นเช็คแกนกลางลำต้นว่าเหี่ยวดำหรือไม่ หลังจากนั้นก็รักษาก่อนลงปลูกใหม่ ใช้เวลาประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปีจะแตกหน่อค่ะ
อ๋อดูแลไม่ยากครับ ถ้าเป็นกล้วยฟลอริดาผมก็จะ บังภัยหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นที่ใบมันขาวๆครับอ่อนแอหน่อยแต่ถ้าใบเขียวเขาจะไม่เป็นไรแต่ถ้ากล้วยน้ำว้า น้ำว้าไอติมน้ำว้าค่อมพวกอะไรพวกตระกูลน้ำว้านี่เขาจะทนแดดครับสู้ได้ สู้แสงแดดได้แดด100%ดีก็ชอบ อาจจะมีกล้วยแดงผมนี่อาจจะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่
นอกจากเป็นงานอดิเรกยังสามารถสร้างรายได้ แต่ทุกการลงทุนอาจมีความเสี่ยง กลุ่มคนเลี้ยงพูดตรงกันว่า คนที่สนใจหารายได้จากการปลูกกล้วยด่างควรศึกษาวิธีการปลูกการเลี้ยงให้เข้าใจก่อนทุกครั้ง พรทิวากันทิยาใจ ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติไทย PBS รายงาน
แน่นอนนะครับว่าใครจะปลูกกล้วยด่างเนี่ยก็ต้องรู้วิธีการไม่ใช่แค่กล้วยด่างครับพืชทุกๆชนิดเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณคุณพรทิวากันทิยาใจนะครับก็นำรายละเอียดต่างๆพวกนี้มาฝากครับคุณธีรเดชคุณวันวิสาแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยนะครับว่าช่วงนี้วิกฤตโควิด -19 ยังคงอยู่หารายได้เสริมเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีครับในการหารายได้มาเก็บตุนเข้าก่อนเข้ากระเป๋าตัวเองไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยกำลังจับจ่ายซื้อใช้สอยเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยอย่างที่เราเห็นบรรยากาศที่ตลาดเพชรบุรีครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณธนาคารครับ